สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับพี่หวยลาวสตาร์เนาะ ของเรานะครับให้4กับ0นะครับผลที่ออก 96639 นะครับรอบนี้หลุดไปเนาะไม่มานะครับพี่ ลาวสตาร์ VIP ให้0กับ6ผลที่ออก 3 6 4 7 5นะครับเน้น 65 เนาะมา 75 นะครับแต้มเดียวใครรูดที่ 6เข้าไปที่ 64 นะครับมาแค่สายรูด ส่วนท่านใดติดตามนะครับแนวทางที่ผมแนะนำอีกสูตรก็คือให้ดูผลลาวสตาร์นะครับ2ตัวบนล่างแล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดรอบนี้ท่านใดเลือก6นะครับมา 64 เนาะ นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วน แนวทางในวัน ที่ 2 นะครับเนาะ ส่วนแนวทางวันที่2นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับอันนี้ผมเขียนเดือนผิดนะครับพี่เขียนเมื่อกี้เขียนเดือน8เนาะ ในวันที่2นะครับเดือนกันยายน 2568 นะครับ ลาวสตาร์ให้ไปที่เลข1กับเลข5นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1 13 16 19 53 56 59 3ตัว519นะครับ นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับบ่าย 3:45นะครับผลออกเนาะ ส่วนในรอบ VIP นะครับ VIP ผมให้ไปที่เลข3กับเลข9สายรูดนะครับให้ไปที่เลข9 94 95 97 34 35 37นะครับ3ตัวผมให้ไปที่39 395นะครับ ขอให้ติด9มาเนาะสำหรับ ลาวสตาร์นะครับ นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่2นะครับกันยายน 2568 ก็ขอให้แนวทางที่แอดวางให้นะครับขอให้ปังๆเฮงๆก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในรอบลาวสตาร์ VIP นะครับสายวิ่งสายรูดเนาะให้สังเกตดูผลลาวสตาร์นะครับเลข2ตัวบนล่างเนาะแล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปวิ่งรูดในรอบ VIP นะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ